สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเก้าอี้รับแขกของหนังสือพิมพ์สยามทาวน์นะครับรายการของเราแพร่ภาพทาง TATV แล้วก็ทางเว็บไซต์ของสยามทาวน์รวมทั้งทาง Facebook ของสยามทาวน์ด้วยนะครับวันนี้รายการของเรามาพร้อมกับข่าวดีข่าวที่เป็นมงคลสำหรับพระสงฆ์นิกรชาวไทยซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเรานำเอา ข่าวเกี่ยวกับหนังสือเรียกหนังสือไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็นสื่อมัลติมีเดียนะครับเพราะว่ามีครบมากเลยเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงที่พวกเรา เคารพบูชากันนะครับวันนี้คนไทยที่นี่มีโอกาสจะเป็นสื่อเจ้าของสื่อมัลติมีเดียที่ชื่อว่า My King ชุดนี้กันนะครับเพราะว่ามีนักธุรกิจไทยคนหนึ่งนะครับ มีความรู้สึกที่เรียกได้ว่าอยากที่จะให้คนไทยได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของสื่อมัลติมีเดียชุด My King นี้ก็เลยรับอาสาเป็นตัวกลาง ในการนำเอารับจองนะครับแล้วก็จะนำออกมามอบให้กับทุกคนที่สั่งจองมานักธุรกิจคนนั้นก็คืออยู่กับผมที่นี่แล้วคุณอรวรรณเพศประเสริฐสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอรวรรณเพศประเสริฐหรือที่คนไทยในลอสแอนเจลิสส่วนใหญ่จะรู้จักในชื่อเจออน
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณอรวรรณนี่เป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานี่เราจะรู้จักเธอในบทบาทของสุภาพสตรีที่เรียกได้ว่าเป็นคนใจบุญคนหนึ่งเพราะว่าเวลาที่งานวัดต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดที่ไหนก็แล้วแต่จะมีชื่อของคุณ อรวรรณเนี่ยอยู่ในฐานะผู้บริจาคเงินหรือไปเปิดบูธอาหารอะไรอยู่เป็นประจำนะครับแต่ว่าวันนี้นี่นำเอาสื่อมัลติมีเดียนะครับผมขออนุญาตหยิบออกมาให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะครับเป็นกล่องสีทองนะครับสวยมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รูปที่เห็นอยู่นี่นะครับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่เป็น3มิตินะครับก็คือเป็นภาพที่ดูแล้วลึกเข้าไปนะฮะสวยงามมากเลยต่างๆเหล่านี้นี่จะมาพร้อมกับวิดีโอไม่ใช่วิดีโอนะครับเป็นบลูเรย์
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ ไม่ใช่ค่ะเป็น หาบุเร
เป็น Blu-ray เป็นหนังสือ แล้วก็เป็น อีบุ๊กด้วยนะครับคือมี card สำหรับดูทางหนังสือเล่มนี้ดูทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ด้วยนะฮะ เป็นสื่อที่เรียกได้ว่ามัลติมีเดียสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วที่สำคัญก็คือจัดทำโดย คณะผู้จัดทำของหนังสือ National Geographic นะฮะซึ่งเป็น องค์กรที่ระดับโลกเลยทีเดียวนะฮะเราก็คงจะรู้จักกันดี
ใช่ ค่ะ
นะครับถามเจออนครับทำไมเจออนถึงได้ ไป ร่วมกับโปรเจกต์นี้นะฮะสามารถที่จะนำเอาโปรเจกต์ชิ้นนี้มาเผยแพร่ในอเมริกาได้ครับ
คือว่าอย่างนี้นะคะ เราเป็น คือว่าเราสนิทสนมมากกับทางบริษัทมุมแมลงค่ะเพื่อ
ครับ
เป็นลูกค้ากันมา20กว่าปีแล้วค่ะ
ครับ
พอดีเขาได้เป็นตัวแทนไงฮะ
ครับ
กับบริษัทSTG บริษัทตัวแม่เลยค่ะที่ทำขึ้นมา
ครับ ครับ
ก็เลยคุยกันก็บอกเอาอย่างนี้เอาไปเป็นตัวแทนที่อเมริกาแล้วกัน
ครับ อ๋อครับผม
<laughs> ก็นึกว่าเราเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งค่ะที่ได้มารับใช้ท่าน
ครับผมเจออนนี่จริงๆแล้วคงต้องบอกว่าเจออนรักในหลวงมาก
นะคะ ใช่ค่ะใช่
นั่นคือแรงผลักดันหลัก
ใช่ค่ะ
ครับผมทำไมถึงรักในหลวงฮะ
เออเราอยู่อเมริกามา30กว่าปีนะคะเรายึดในคำของท่านนะคะว่า เศรษฐกิจพอเพียงช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ
อ๋อ ครับผม
เราประหยัดมากด้วย
<laughs> คือเจออนนี่ทำธุรกิจร้านอาหารด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าทำอะไรแล้วก็นอกจากทำร้านอาหารก็จะทำ บริษัทชิปปิ้งนะครับชื่อว่า
ค่ะ
Carry On
Express
Carry On Express นะฮะซึ่งก็ส่งสินค้าต่างๆกลับไปประเทศไทยซึ่ง
ใช่ค่ะ
บริษัทสองรายที่พี่ออน เอ่ยชื่อเมื่อสักครู่ที่บอกว่าสนิทกันเนี่ยนะฮะก็คงจะเป็นลูกค้าก็คือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเก่าแก่มากเลยค่ะ
บริษัทมุมแมลง
ค่ะ
กับบริษัท STG Multimedia เนี่ยก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกภาพยนตร์ต่างๆนะฮะสั่งเข้าไปขายแล้วก็ใช้บริการของคุณอรวรรณเป็นคน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ อุปกรณ์ค่ะ <laughs> ใช่
ครับเอาเข้าไปนะครับก็เลยสนิทกันทีนี้ในเมื่อทั้งสองบริษัทนี้มาร่วมมือกันจัดทำ
ค่ะ
สื่อมัลติมีเดียชิ้นนี้เจออนก็เลย
ค่ะ
แน่นอนว่ารับโปรเจกต์นี้มาเผยแพร่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ผมขออนุญาตอ่าน ที่ดร.สุเมธตันติเวชกุลนะครับท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาคือหนังสือเล่มนี้ทำขึ้นมาเพื่อจะนำรายได้ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านทางมูลนิธิชัยพัฒนานะครับอย่างถูกต้องทุกอย่างแล้วก็เจออนหรือว่าคุณอรวรรณที่เอามานี่ก็คือหมายถึงว่าทำหน้าที่เพียงแค่รับจองแล้วก็ดูแลในเรื่องของการจัดจำหน่ายให้แต่ว่าเจออนจะไม่คิดค่าใช้จ่าย
ค่ะ ไม่เลยค่ะไม่ค่ะ
อะไรทั้งสิ้น เราไม่เกี่ยวเลยในเรื่องของรายได้
ไม่ค่ะไม่เลยค่ะ
ครับผมเล่มหนึ่งตก149เหรียญนะครับสามารถสั่งจองได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอแต่ผมขออนุญาตอ่านที่ดร.สุเมธตันติเวชกุลท่านให้สัมภาษณ์เอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสื่อมัลติมีเดียชุดนี้นะครับท่านบอกว่า
ค่ะ
ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ทรงครองราชย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการต่างๆมากกว่า 3,000 โครงการนะครับซึ่งล้วนแต่เพื่อช่วยบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้พระสงฆ์นิกรไทยทั้งสิ้นความมุ่งมั่นอดทนของพระองค์เกิดขึ้นอย่างยาวนานโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและได้รับการยอมรับจากทั่วโลกให้เป็นพระมหากษัตริย์ของคนทั้งโลกหรือ The King of the World นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 85 พรรษาในปี 2555 นะครับ National Geographic นะครับซึ่งเป็น องค์กรผลิตสารคดีที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกเนี่ยนะครับได้รวบรวมพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านจัดทำขึ้นในรูปแบบสารคดีเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติพร้อมนำเสนอเผยแพร่สู่สายตาคนทั่วโลกนะครับซึ่งส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนหนึ่งนะฮะก็คือสารคดีของ National Geographic ที่ทำเป็นมาตรฐานมากเลยนะครับแบ่งเป็น chapter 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 ดีมากเลยก็ถูกรวบรวมเอาไว้ในนี้แล้วนะครับนอกจากนั้นก็จะมีสมุดภาพนะครับมีเรื่องราวมีอะไรบ้างนะเจออนที่อยู่ในกล่องนี้ครับ
ผมมีรู้สึกว่าจะมีอย่างนี้นะคะ
ครับมี Blu-ray นะครับ
ฮาบูเล
มี Blu-ray
มีดีวีดี
ครับมี DVD ด้วยนะครับถ้าไม่มี
ค่ะ
Blu-ray ก็สามารถดู DVD ได้
ค่ะ
แล้วก็มีกรอบรูป
สาม
พระบรมฉายาลักษณ์3มิติ
สามมิติ
โอ้
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นกรอบไม้นะครับเป็นกรอบเขาเรียกว่าเป็นอะคริลิกนะครับ
ค่ะ
สวยมากทีเดียวนะครับ
สวยนะคะ
แล้วก็มีหนังสือพร้อมภาพประกอบสวยงาม
ค่ะ
จำนวน224หน้านะครับแล้วก็มี English e-book card อย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือว่า
ใช่
สามารถที่จะดูได้จากเว็บไซต์นะครับเป็น e-book นะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี ใบรับรองผลิตภัณฑ์ก็คือให้แน่ใจว่าเป็นของจริงด้วย
ใช่แน่น
นะครับมี serial number ด้วยต่างๆนะครับ
ค่ะ
มี Blu-ray มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรียนคุณผู้ชมว่านี่คือของที่ จำเป็นจริงๆที่ทุกๆคนที่เป็นพสกนิกรชาวไทยที่มีความเคารพบูชาในหลวงของเราจำเป็นที่จะต้องมีเอาไว้นะครับย้ำราคาอีกทีหนึ่ง149 บาท149 ดอลลาร์นะครับติดต่อได้เบอร์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอแล้วเท่าที่ทราบครับ หนังสือเล่มนี้มีคนจองเข้ามาเยอะแล้วตั้งแต่เปิดตัว
โอ้เยอะแล้วค่ะเยอะมากเลยนะคะเต็มที่เลยค่ะ
ครับตอนนี้ ประมาณสักเท่าไหร่แล้วฮะ
เกือบจะ500เล่มนะ
เกือบจะ500 เล่มแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ500ได้แล้วค่ะ
เราก็เรียนว่าคือคุณอรวรรณเล่าให้ฟังบอกว่าหนังสือเล่มนี้พิมพ์จำนวนจำกัดเท่านั้นเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมืองไทยเขาจองกันจน
ค่ะ จองไม่ได้เต็มหมด <laughs> เต็มค่ะ
เต็มเอียดแล้วจองไม่ได้แล้วนะครับ
จองไม่ได้ค่ะ
ก็เหลือเฉพาะโควต้าที่มาจำหน่ายให้กับคนไทยที่อยู่ในประเทศสหรัฐเท่านั้นเองอย่ารอช้านะครับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เจ๊ออนบอกว่าขายได้คงจะมีโควต้าประมาณสักไม่เกิน1,000 เล่มเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้จองนะครับรีบจองเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ก็ปรากฏอยู่หน้าจอนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องเจออนนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าทำ ธุรกิจชิปปิ้งนะฮะชื่อ Carry On จริงๆแล้วลักษณะของ
ค่ะ
business ที่เราทำนี่คืออะไรฮะต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมจะใช้บริการ
ก็รับส่งของนะคะจากที่ทุกคนนะคะซื้อส่วนมากจะเป็นลูกค้าซื้อของออนไลน์แล้วเราก็
ครับ ครับ
คือว่าให้ใช้ address เรานะคะ
อ๋อ
แล้วเราก็มา repack ให้ลูกค้านะคะแล้วก็ส่งต่อไป
อ๋อครับ อืม
ให้ที่เมืองไทย
ครับผม
คือว่ารับเคลียร์รับอะไรให้ได้ก่อน
รับเคลียร์ออกของให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่ย้ายกลับบ้านนะครับหมายถึงว่าสมมุติว่าจะสั่งซื้อรองเท้าเท่ๆสักคู่หนึ่งจาก
นั่นเนาะ
eBay อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คู่เดียวอย่างเงี้ยนะฮะแทนที่เราจะให้ส่งไปที่ประเทศไทยซึ่งมีค่าส่งแพงแล้วก็จะต้องเสียภาษีด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งมาลงที่
ที่ Carry On Express ค่ะ
ที่บริษัท Carry On Express แล้วก็ทางนี้ก็จะไปแพ็คใส่ตู้คอนเทนเนอร์ร่วมกับสินค้าอื่นๆ แล้วก็ส่งกลับไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกของให้ด้วย
จ้ะ
คิดราคาค่าบริการเป็นยังไงครับ
โอ้ก็ไม่แพงนะคะนิดหน่อย
นิดหน่อยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
พอบอกได้ไหมฮะว่าเป็นชิ้นเป็นกล่องเป็นปอนด์เป็นน้ำหนักเป็น
เป็น ส่วนมากจะหนักทางเป็น หนักไปทางกิโลนะก็คงไม่เกิน14เหรียญนะ
กิโลละประมาณ
ค่ะ14
14 เหรียญนะครับ
เคลียร์ทุกอย่างค่ะ
อันนี้ส่งถึงบ้านเลยนะฮะ ถึงประตูบ้านเลย
ส่งต่อค่ะส่งต่อค่ะ
ครับ นี่ก็คือธุรกิจหนึ่งนะฮะ Carry On Express นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็คงจะเป็นเบอร์ที่2นะครับพี่ออน
เออได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะได้สองเบอร์ค่ะ
ได้ทั้ง 2 เบอร์นะฮะ อ๋อ Carry On นี่ก็คือเบอร์อ๋อนี่ก็คือเบอร์โทรศัพท์นี่เป็นเบอร์ธุรกิจด้วยเบอร์ติดต่อด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ ที่นี่ได้ค่ะอ่าใช่ค่ะ
ครับผมแล้วนอกจากนั้นก็ คุณอรวรรณก็ยังเป็นเจ้าของร้านอาหาร ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารแบบค่อนข้างหรูอยู่ในย่านของ
ซันตาโมนิกาบีช
ซานตาโมนิกาบีชนะฮะย่านคนที่แบบ
ค่ะ
มีตังค์สักนิดหนึ่งชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านลัติจูดค่ะ
ลาติจูดนะครับอยู่
ค่ะ อยู่บน 2960ค่ะอยู่บนถนนลินคอล์นค่ะ
ตรง beach เลยเหรอครับ ลินคอล์น
ค่ะ
ไม่ไกลจาก beach เท่าไหร่
ไม่ไกลค่ะสองบล็อกค่ะ
ครับ 2บล็อกนะครับครับต่างๆเหล่านี้นะฮะธุรกิจต่างๆที่พี่คุณอรวรรณทำอยู่เนี่ยจึงทำให้ตัวเองอยู่ในลักษณะของการที่เรียกว่า
สองบล็อกค่ะ
อยู่ได้แล้วนะครับประกอบกับเศรษฐกิจพอเพียงที่
ค่ะ ใช่แล้ว
ได้น้อมเกล้ารับมาจากในหลวงของเรามาปฏิบัตินะฮะทำให้คุณอรวรรณเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสบายค่อนข้างจะสบายแล้ว
ค่ะ
จึง เวลาที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือเป็นผู้ให้ตลอดเวลานะครับวัดวาอารามต่างๆนะติดต่อมาพี่ออนบริจาคเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ผมในฐานะที่รู้จักกันมาเนี่ยก็ยืนยันได้ว่าเป็นบุคคลที่น่านับถือคนหนึ่งของลอสแอนเจลิสนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับหนังสือMy King นะฮะชื่อ My King นะครับโปรเจกต์นี้เป็นมัลติมีเดีย รับรองได้ว่าสั่งจองมาทางเจออนนี่ไม่มีผิดหวังรับรองแต่ต้องเรียนนิดนึงตอนนี้สินค้ายังไม่เสร็จนะฮะ
หากสิ้นเดือนค่ะไม่เกินวันที่2นะคะของจะเข้ามาถึง LA ค่ะ
ประมาณไม่เกินวันที่2เดือนมกราเดือนธันวาเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ เดือนธันวาค่ะที่2 December ค่ะ
แล้วเราจะเริ่มส่งให้ลูกค้าได้
ก็ของพอเราได้รับแล้ววันรุ่งขึ้นแล้วก็จะส่งต่อเลยนะคะ
อืมครับเพราะฉะนั้น
ตอนนี้รออยู่ค่ะ
ทั้งที่คนที่สั่งจองเข้ามาประมาณเกือบ500รายอย่างที่คุณอรวรรณบอกก็ประมาณต้นเดือน
ค่ะ ต้นเดือนอาทิตย์แรกของต้นเดือนก็คงจะได้รับหมดทุกคนนะคะที่สั่งมาค่ะ
ครับผม มีสั่งมาจากไกลๆแถวไหนบ้างไหม
อ๋อแคนาดาก็มีนะคะ
ครับ
แคนาดาก็มีหลายสิบคนแล้วก็มีคนลาวด้วยที่รักในหลวงของเราค่ะ
ใช่ใช่ใช่คนลาวคนไทยก็พี่น้องกันนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วก็ที่ทราบก็คือมีคนโทรมาจากเมืองไทยด้วยมาสั่งจอง
ใช่แล้ว
แล้วพี่ออนครับ
<laughs> เขาบอก ทางพ่อแม่เขาบอกว่า มีหนังสือที่นี่ขายที่อเมริกาหรือเปล่าถ้ามีนะรีบสั่งจองเลยนะเมืองไทยนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วไม่รู้จะไปจองที่ไหน
ครับครับ
พอดีก็ลูกๆก็อยู่ที่นี่ก็รีบโทรมาหาเราทางที่เราโฆษณาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ ครับ แล้วเรารับได้ไหมถ้ามาจากเมืองไทยอย่างนี้
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะหาเราช่วยกันค่ะช่วยกัน
ได้นะฮะ อ๋อช่วยกันนะฮะเพราะว่าใครๆก็อยากจะได้ไว้เป็นเจ้าของนะครับ
ใช่ช่วยกันค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็วันนี้เราก็ใส่เสื้อ ยิ้มให้พ่อนะครับ
ยิ้มให้พอค่ะ
แต่ เสื้อตัวนี้ไม่เกี่ยวกับมัลติมีเดียชุดนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ไม่ เกี่ยวค่ะ
แต่ว่าเจออนกรุณามอบให้ผมตัวหนึ่งเพื่อจะได้เราจะได้ใส่ในวันที่5ธันวาในวันเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้นะครับ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่ในต่างประเทศนี้นะครับส่วนราชการก็ดีวัดไทยก็ดีต่างร่วมกันจัดกัน
อืม
ที่ลอสแอนเจลิสก็จะมีงานที่วัดไทย ใช่ไหมฮะ
นะคะใช่ค่ะ
ครับเจออนจะไปใช่ไหมฮะ
ไปค่ะไป
เราใส่เสื้ออย่างนี้ไปร่วมงานยิ้มให้พ่อไปร่วมงานกันนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับสื่อมัลติมีเดียชุด
ยิ้มให้พ่อ ค่ะ
My King นี้เป็นสื่อที่ทรงคุณค่าจริงๆนะครับทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์ หรือในแง่คุณค่าทางจิตใจนะฮะเราทุกคนรักในหลวงนะครับก็ควรที่จะมีเรียกได้ว่าเป็นสารคดีที่สมบูรณ์แบบที่สุดชุดหนึ่งที่เคยมีขึ้นมาเกี่ยวกับ ในหลวงของเรานะครับจัดทำโดย National Geographic ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำสารคดีระดับโลกเลยทีเดียวนะครับเขาชื่นชมมากเขาก็เลยทำสารคดีชุดนี้ขึ้นมาให้คนทั่วโลกได้รับทราบ พระบรม พระปรีชาสามารถแล้วก็ โครงการต่างๆของพระองค์ท่านนะครับเราคนไทยเนี่ยก็ควรที่จะมีเอาไว้ครอบครองกันทุกบ้านเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เวลาของเก้าอี้รับแขกหมดลงแล้วนะครับเอาข่าวดีนี้มาเผยแพร่กันค่อนข้างที่จะใกล้วันพ่อนะครับใกล้วันพ่อเต็มที่แล้วเจออนถ้าจะสั่งมากกว่า2ชุดเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะแต่ว่าต้องรีบออเดอร์มานะคะเดี๋ยวกลัวจะหมดซะก่อนค่ะ
ได้นะฮะ รีบออเดอร์มา ครับผมเพราะว่าผมมองเจออนครับจะเป็นของ ขวัญปีใหม่ที่มีค่ามากจริงๆ
โอ้เหมาะมากเลยค่ะ
นะฮะแล้ว
เหมาะสมเลยค่ะ
ราคาเพียงแค่149 ดอลลาร์เท่านั้นเองถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับได้ทั้ง Blu-ray DVD หนังสือ e-card อะไรต่างๆสารพัดเลยนะครับ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์รูปเป็นรูปสามมิติอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับสวยงามมากจริงๆอย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้เลิกรายการแล้วพี่อรวรรณก็คงจะไปรับโทรศัพท์แล้วล่ะ <laughs> ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้อุตส่าห์มาร่วมรายการของเราขอบพระคุณมากขอบคุณมากจริงๆขอบพระคุณที่เอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โครงการดีๆมาเผยแพร่ที่นี่ด้วยนะครับเวลาของรายการเก้าอี้รับแขกหมดแล้วนะครับพบกับผมแล้วก็ผู้ร่วมรายการคนใหม่ได้ใหม่ในคราวหน้านะครับวันนี้ผมกับคุณอรวรรณเพศประเสริฐลาไปแล้วสวัสดีครับ